สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ออกกำลังกาย อันไหนพอจะตัดได้ก็ตัด ออกกำลังกาย ช่วงนี้เราก็จะตัด ค่อยๆตัดนะ ไม่หักโหม จริงๆอ่ะถ้าให้นิติเขามาตัดก็ได้ แป๊บเดียว เดี๋ยวคุณเอสเขาก็มาจัดการให้ นี่เดี๋ยวเราจะตัดทำปุ๋ย จริงๆตัดต้นนี้ไปแล้วเห็นป่ะ เห็นต้นนี้ไหม นี่ตัดต้นนี้แล้ว นู่นเหลือต้นนู้น คือแม่เขาสูงมาก เราจะได้เก็บกินมะม่วงได้อย่างสบายใจซะหน่อย เดี๋ยวเราก็จะทยอยตัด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 ไปทีละหน่อยสองหน่อย เอาแบบวันละนิดวันละหน่อย เหนื่อยดี คือไม่หักโหมเข้าใจป่ะ เราพยายามจะไม่หักโหม นี่อย่างเงี้ยเราก็จะทยอย ตัดแล้วก็ไปหมักปุ๋ย หมักปุ๋ย หมักไว้ด้านข้างนี่แหละ เราก็คลุมวัชพืชได้เลย โอ้ย เหนื่อยดี โอ้ อกสาวชาวสวน นอนหนาวใจรันจวนอยู่บ้านกลางสวน ทุเรียน ลมหนาวราวพัดพลู ฤดูผลัดหมุนแปรเปลี่ยน โอ้ยสาวหมุนเวียน มา56หน้า ฝน อุ้ย เห็นเป็นไงจ๊ะ อันนี้เจอฝนกระแทกเข้าไป ตอนที่ฝนตกหนักๆดอกร่วงหมดเลย แตกยอดใหม่ สวยงามไหม อันนี้คือมะยมแดงนะเวลาใบเขาแตกยอดใหม่ก็จะเป็นสีแดงๆสวยไหม นี่คือมะยมแดง ตอนนั้นที่เราถ่ายไปแล้วบอกว่าโอ้ติดดอกเต็มไปหมดเลย รอรุ่นว่าจะได้กินหรือเปล่า สรุปคงไม่ได้กินนะรอรุ่นใหม่ ฝนตกกระแทกใส่ ร่วงหมด เนี่ย น้ำหมักยังเต็มกระมังเลย โอ้ยเหนื่อยดี อันนี้มะตูมแขกเด็ดยอดไปกินแล้วนี่ขับถ่ายดีนะจ๊ะ นี่ก็ เก็บตำลึง เอาพวกตำลึงใบตำลึงนี่แหละไปต้มจืดให้แม่กิน เก็บใบตำลึงเก็บอ่อมแซบ นี่อย่างเงี้ย ใบตำลึง ริมรั้วปลอดสารพิษ เหนื่อยดี ถังนี้แหละเป็นถังที่ทำให้ต้นไม้เราเขียวสดงดงามแข็งแรง ถังหมัก อันนี้เป็นถังหมักปลาที่เรา เติม หอยทากไป หลายคนอาจจะบอกสงสารสงสารใช่ไหมจริงๆหอยทากเขาสวัสดีจ้า หอยทากเขาเป็นอาหารพวกนกใช่ไหม คือหอยทากเนี่ยจะเป็นอาหารนก นกก็จะจิกกินเนื้ออย่างอร่อยอร่อย บางทีเจอซากเปลือกหอยอ่ะเราก็เอามาใส่ พี่หนุ่ยเพื่อนบ้านที่น่ารัก <laughs> ก็เอามาให้ เราไม่อยากเปิดให้ดูเดี๋ยวแบบดราม่า <laughs> เดี๋ยวมีดราม่า คือ หลายคนอาจจะยังงงๆคือแยกไม่ออกอะไรเงี้ย คือสัตว์พวกนี้เขาเป็นอาหารมนุษย์เหมือนกัน อย่าง หลายๆประเทศเขานิยมกินหอยทากนะเขาก็จะมีวิธีการที่จะแบบ ทำอาหารเมนูอาหารวิธีการล้างเมือกของเราก็ทำแกงคั่วหอยทากไปเรียบร้อย ก็ยังมีคลิปอยู่แต่ยังไม่อยากปล่อย อร่อย แต่กว่าจะได้กินเนี่ย มันล้างเมือกหลายรอบมากเขาถึงไม่เป็นที่ต้องการของตลาด แต่เป็นที่ต้องการของ อะไรนะผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางไง เขาเอาเมือกมาทำเครื่องสำอาง อร่อยดีนะคือรสชาติจะหนุบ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 เหมือนกับอะไรเปล่าเหมือนกับพวกหอยโข่งไง หอยโข่ง เหมือนเลย เหนียวหนึบหนึบหนุบหนุบ อร่อยออกเห็นคลิปหลายๆคลิปที่เขากินหอยทากไหมล่ะ นั่นแหละ มันจะเหนียวเหนียวหนุบหนุบ หลายคนก็เอาไปย่างก่อน อุ้ย สวัสดีน้องหนวดหนูอยู่ด้วยนะเราตัดอ่ะโอ้มัมรี่ของตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกไปที่ช่องเดโชสุขอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมรี่เขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะทุกๆคน นี่ ติดต่อหาซื้อ พืชผัก ต่างๆบอนสีไม้ด่างได้พืชมงคลที่ช่องเดโชสุขอิน ตามไปที่เพจก็ได้สำหรับคนที่เล่นเฟซอะไรแบบนี้ งามไหมเนี่ยเดี๋ยวจะต้องเอาขึ้นปกคลิปนะ ต้องรีบอัดเก็บไว้ก่อน เพราะไม่งั้น จะต้องมีตัวอะไรมาช่วยกินนี่ นะเริ่มจะสุกแล้ว เริ่มจะสุก นะ ไม่ได้เลยไม่ได้เลยเดี๋ยวต้องรีบ อัดเก็บ เราทำหอยทากแล้วเราส่งไปให้น้องบีดู <laughs> ส่งไปให้น้องแต่เราก็ปล่อยคลิป แกงคั่วหอยทากที่ช่องต้อมไลฟ์สไตล์ Channel นะ แล้วก็มีคนเข้ามาเราถึงบอกว่า หลายคนเขาก็ เข้ามาด่านะ คลิปพวกเราเนี่ยบางทีก็โดนด่าเลอะเทอะเละเทะไปหมด แต่ไม่เป็นไรหรอกเราเป็นคนสาธารณะไง ก็ต้องใครด่าหยาบมากก็บล็อกไปแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากโอ้ยเป็นไงจ๊ะเนี่ยยอดอ่อนๆเนี่ยใครยังไม่เคยกินยอดสับปะรดนะลองเด็ดไปลวกจิ้มน้ำพริกดูแล้วจะติดใจยอดสับปะรดน้องบีให้มาตอนนั้นนู่นอยู่มองนู่นน้องบี ช่องแม่บีปลูกผักให้มานะ เนี่ยเราเก็บไปแล้วนะ เนี่ยเก็บไปลวกจิ้มน้ำพริก ทีนี้เขาแตกออกมาใหม่เนี่ย สวยงามมากเลยดูดิดูดิดูดิปลูกไว้กินยอด <laughs> ไม่ได้กินลูกสักทีนะดูยอดเจ้าสับปะรดดิเขาตัดปักชำได้หลายคนยังไม่รู้ตัดกิ่งนะมาทิ่มไว้เลย เนี่ยโอ้โหดูยอดดูยอดชี้ ปลูกไว้กินยอดไอ้นี่ก็พันอยู่กับต้นหม่อน ดำออสตุรกีนะ อันนี้ไต้หวันสตรอเบอรี่ของน้องหนวดอันนี้ของสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้น นี่ โสมไทย นี่ต้องปลูกไว้นะ เนี่ยเอาไปเนี้ยไปต้มจืดเด็ดยอดนี้ไปต้มจืดโอ้ยนี่อย่างอร่อยเลยอ่ะเนี่ย เอาไปต้มจืด เนี่ยใส่หมูสับเต้าหู้เงี้ยอร่อยมากเลยเนี่ย บำรุงกำลังได้เป็นอย่างดี เขามีหัวด้วยโสมไทยเขาจะมีหัว เนี่ย ต้มจืดใส่หมูสับเต้าหู้ นี่ชบาเมเปิลตรงนี้โดนแดดแล้ว พอเราตัดแต่งต้นไม้ออกนี่ข้างด้านนอก นะตัดแล้วเขาไม่ได้บังแสงใช่ป่ะ เขาชอบแดดมากเลยชบาเมเปิลนี่ บำรุง ร่างกายได้เป็นอย่างดีฟอกเลือด ประจำเดือนมาไม่ปกติ กินเลยนะจ๊ะสาวๆรสชาติเขาจะเปรี้ยวๆ คล้ายแบบกระเจี๊ยบยอดมาก เขาเหมือนพี่น้องกันแต่คนละสีอะไรเงี้ย คือพี่น้องกันแต่คนละสีผิว รสชาติก็เปรี้ยวเหมือนกันใบดอกก็คล้ายกัน กระเจี๊ยบกินยอด นี่มะเขือเปราะม่วงเนี่ย เก็บเราเก็บไปแล้วนะเนี่ยเรามาเก็บไปกิน โรยไว้เจอเม็ดแก่ๆที่ไหนก็โรยไว้หวานๆไว้เดี๋ยวเขาก็จะงอกมาเอง บางทีหลายคนเขามาคัดเมล็ดไง คัดค่ะต้องคัดค่ะไม่งั้นเสียเวลาเฮ้ยโรยไปเหอะเมล็ดพันธุ์ไหนมันแข็งแรงเดี๋ยวมันงอกมาเองดินไม่เป็นกรดเป็นด่างเดี๋ยวก็งอกมาเองพองอกมาก็คัดเอาสิต้นไหนแข็งแรงก็คัดเอาไม่ต้องไป แยกไปบ่มไปเพาะ จับเม็ดมาหว่านไปเลย ลงดิน นี่มะกรูดตัดไว้มะกรูดเพาะจากเมล็ดแข็งแรงด้วยนะ อันนี้มะนาวแป้นดอกพิเศษ เดี๋ยวก่อนอันนี้เราถ่ายให้ดูเฉยๆ มะนาวแป้นดอกพิเศษติดดอกแล้ว มะนาวช่วงนี้ก็จะติดดอกบานตะไทยเลยฝั่งนู้น ก็ติดดอกเยอะแล้วมะนาวแป้นดอกพิเศษเดี๋ยวตอนกิ่งเก็บไว้เดี๋ยว มะนาวทูนเกล้าก็เหมือนกันมะละกอเป็นไงจ๊ะติดดอกเยอะไหมติดดอกเยอะยอดอ่อนๆกินอร่อยอร่อยพี่ติ๊ดพี่สุปราณีวันรักกากิจบอกว่า เด็ดยอดไปกิน ติดใจติดใจแล้วค่ะ อันนี้ของสาวน้อยทำสวนนะจ๊ะที่เอากิ่งมาปักมาทิ่มมาไว้เนี่ย เห็นป่ะเขาออกมาแล้วจะเอาไปลงตรงไหนดีล่ะนี่ เอาตัดอย่างเงี้ยเอาไปทิ่มต่อได้เนี่ย ตัดตรงนี้นะเนี่ยเอาตัวเนี้ยแล้วก็จิ้มลงดินเดี๋ยวก็ได้อีก สาวน้อยทำสวนให้มาขยายได้เยอะแยะ นี่ของคุณหน่อยบ้านไร่องพยอม เฟอไม่ใช่เฟอ ผักกูดนี่เดี๋ยวให้ดูต้นนี้ นู่นงามมะงามงามมะงาม นี่ต้นนี้งาม ได้น้ำหมักสารพัดน้ำหมัก เดี๋ยวก่อนเหนื่อยจัง เราตัดชับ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 ออกมา3กิ่งตัดไว้3กิ่ง เดี๋ยวเราก็จะทยอย ตัดกิ่งเขาเนี่ยเตรียมพร้อมแล้ว ออกกำลังกายแล้วก็ตัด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 แล้วก็ไปหมกด้านข้าง หมกด้านข้างนี้เพื่อที่จะป้องกัน วัชพืชได้เป็นอย่างดี เดี๋ยวทยอยตัดแล้วก็ไปหมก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 ไว้นู่นกิ่งใหญ่ด้วย เอาละ หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอเดี๋ยวถ่ายขึ้นปกคลิปก่อน อึ๊บ เดี๋ยวถ่ายขึ้นปกคลิปดีๆกัน ดูแลสุขภาพกันให้ดีๆเด้อพวกเรา จำเอาไว้ว่าชีวิตมันไม่มีอะไรแน่นอน อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ ทุกวินาที เหมือนร่างกายเรา อยู่ดีๆก็เจ็บป่วยวันนี้แข็งแรงเดี๋ยวพรุ่งนี้ล้มป่วยเฉย พอไปตรวจก็เจอโรคนู้นโรคนี้ ชีวิตพวกเรานะมันเดินไปที่เดียวกันหมดแหละ นะต่อให้คนแข็งแรงมากมาย ขนาดไหนสุดท้ายแล้วพวกเราก็ต้องเป็นไง หมดอายุไข ทุกวันนี้ ดิ้นรนต่อสู้ชีวิตกัน หาเงินมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่ากิน ค่านู่นค่านี่สารพัดค่าเป็นคนมีค่าน้องบีบอกพวกเราเป็นคนมีค่า หยุดหาเงินไม่ได้นะ อย่างที่บอกค่าน้ำค่าไฟมันไม่หยุดนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นใครที่มีแรงอยากเปิดสร้างรายได้ก็ขยันลงคลิปหน่อยแล้วกัน แล้วก็รอดูว่าเดือนพฤศจิกายนเนี้ยมันจะเป็นยังไงบ้างใช่ป่ะเพราะมันก็แจ้งให้เราอยู่แล้ว คนที่จะได้รับการแจ้งเตือนก็คือคนที่ ผ่านกฎ 1,000 ซับ 4,000 ชั่วโมงแล้วเท่านั้นนะจ๊ะ หลายคนรู้แล้วหลายคนยังไม่รู้ส่วนมากเขาก็จะได้ รับการแจ้งเตือนหมดทุกคน แต่เป็นเฉพาะของคนที่ เปิดสร้างรายได้ได้แล้ว อ่ะดูอีกทีนึง ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปเราจะลดความซับซ้อนในการควบคุมโฆษณา สำหรับโฆษณาตอนต้นโฆษณาตอนท้ายโฆษณาแบบข้ามได้และโฆษณาแบบข้ามไม่ได้เพื่อนำแนวทางปฏิบัติแนะนำมาปรับใช้ในวงกว้างมากขึ้นและเพิ่มรายได้และเพิ่มรายได้สูงสุดให้แก่ครีเอเตอร์ คำว่าและเพิ่มรายได้ก็รอดู ว่าเขาจะทำยังไง เพราะหลายคน สังเกตได้ว่า เขาแบ่งรายได้ให้พวกเราน้อยน้อยกว่าเมื่อก่อน มาก ก่อนมีโควิดสังเกตไหมก่อนที่จะมีโควิดอ่ะพวกเรารายได้ดีดี นะพอหลังโควิดมาเนี่ยรายได้ลดลงต่อให้ขยันลงคลิปทุกวัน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  รายได้มันก็น้อยลง ส่วนคนที่มีทีมงานโปรโมทช่อง คนที่มีทีมงาน คนที่ยิง ad มันก็อีกอย่างหนึ่งอีกเรื่องหนึ่ง รายได้มันก็แตกต่างกันไป แต่เราเคยลองไปแล้วหมดไป 3,400 อ่ะอย่างที่บอกอ่ะ หมดไป 3,400 ได้มา25เหรียญน่ะคิดดู 3,400 25เหรียญคิดเอา25เหรียญน่ะ เอา30คูณไปแล้วกัน ใช่ป่ะ600กว่าบาทเงี้ย กับ 3,400 อันนั้นคือเป็นการทดลองของเรานะ เพราะฉะนั้น คนที่จะเปิด หากินกับแพลตฟอร์มต้องมีสินค้าบริการในมือดีที่สุด อาศัยมันเนี่ยแหละ อาศัยแพลตฟอร์มหาเงิน หาเงินขายของขายสินค้าเนี่ยดีที่สุดแต่ถ้าหวังว่าเนี่ย ถ่ายอย่างเราแล้วรอเงินเดือนทุกเดือนทุกเดือนมันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้ว เห็นไหมว่ากฎระเบียบก็เปลี่ยนไป แบบ หน้ามือเป็นหลังเท้าไปเลย แล้วที่สำคัญมันเอาเปรียบ ครีเอเตอร์ เอาเปรียบมันไม่ใช้คำว่า partner แล้วไง partner คือหุ้นส่วนหุ้นส่วนก็จะต้องได้รับอะไรได้รับเงินปันผลเข้าใจป่ะ แต่นี่มันไม่ใช้แล้วไม่ใช้ครีเอเตอร์ เอาเปรียบ กฎระเบียบข้อบังคับหลายๆอย่างคือ บางคนเพิ่งจะทำช่องก็อัดโฆษณาลงมาให้เรียบร้อยแล้วก็กินโฆษณาระหว่าง YouTube กับอะไรสปอนเซอร์2คน ส่วนคนที่ทำงานให้มันน่ะเข้าใจไหมเหมือนเราทำงานให้มันน่ะโดยที่ไม่ได้เงิน คือตั้งใจที่จะมาเปิดสร้างรายได้ หลายคนเปิดสร้างตั้งใจมากเลยที่มาเปิดสร้างรายได้ ก็ขยันลงคลิปลงใหญ่เลยลงโอ้โหวันละ 2-3 คลิป 2-3 คลิปแล้วมันมีโฆษณาลงอ่ะ มันไม่เอาเปรียบได้ไง แล้วกฎระเบียบของมันก็คือ 1,000 sub 4,000 ชั่วโมง 1,000 sub เนี่ยมันไม่ยากแต่ 4,000 ชั่วโมงมันยากไงภายใน1ปีนะ 4,000 ชั่วโมงภายใน1ปีหลายคนก็ยังไม่รู้คนใหม่ๆเข้ามาก็เห็นคนนู้นคนนี้ได้เงินคนนั้นคนนี้ได้เงินตอนนี้บอกตรงของเรานี่เหลือเดือนละ300มีใครกล้าพูดไหมอ่ะใช่ป่ะ จากเดือนละ 3,000 4,000 ตอนเนี้ย ใช่ไหม มีใครกล้าพูดไหมเหลือเดือนละ300แล้วที่สำคัญ ถ้าไม่ถึง100เหรียญเขาก็ไม่โอนเงินเข้าบัญชีเรา อย่าง3ช่องของเรา ทุกช่องจะต้องครบ100เหรียญไม่ใช่3ช่อง ไม่ใช่ว่า3ช่องรวมกันได้100เหรียญแล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีนะไม่ใช่เลยนะ ช่องแต่ละช่องต้องครบ100เหรียญช่องใครช่องมัน3ช่องของเราถ้า อย่างเงี้ยอย่างช่องต้อมชฎาปลูกผักสวนครัวนี่ เกือบ70เหรียญแล้วใช่ป่ะก็เกือบ100เหรียญแต่ใช้เวลานานมากนะ3ปีได้มั้ง ส่วนต้อม รักการปลูกผัก ไอ้นั่นก็กี่ปีมาแล้ว4ปีแล้วมั้ง ยังไม่ถึง50เหรียญเลย มีใครกล้าพูดไหมอ่ะ หลายคนก็ไม่กล้าพูด นี่บอกตรงเลยต้องมีสินค้าในมือ เปิดแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มในขายสินค้านะดีที่สุด เราก็ทำหลายคนก็ทำไปด้วยใจรัก ลงใหญ่เลยคลิปลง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 อุ้ยทำไปด้วยใจรักแต่ที่ไหนได้อีพี่ยูกับพี่สปอนเซอร์นี่กินเงิน จากช่องพวกเรา อย่างอิ่มหมีพีมัน แล้วที่แจ้งมาเนี่ย บอกจะปรับมีการปรับเพิ่มรายได้ ให้กับครีเอเตอร์นี่ก็รอดูเดือนพฤศจิกายนกันนะจ๊ะ ไปแล้วเดี๋ยวเราต้องตัดทำปุ๋ยหมักนะ ทำไปวันละนิดวันละหน่อย วันละนิดวันละนิด ดูแลสุขภาพให้ดีๆแหมอีต้นนี้ รอเดี๋ยวนะ <laughs> คันไม้คันมือ <laughs> มีดต้องคมๆ เอา หินลับมีดมาใส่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 เข้าไป นะจ๊ะ ไปแล้วตัดก่อน ดูแลสุขภาพดีๆเด้อ แค่นี้นะ